คลื่นยักษ์ที่สูงกว่า ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร สูงกว่าหอไอเฟล และมันสามารถทำลายป่าทั้งหมดได้ภายในพริบตา ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่อ่าวลิตูยารัฐ阿拉สกา เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดแปด ตามมาตราริกเตอร์ ทำให้ภูเขาขนาดมหึมาถล่มลงสู่อ่าว แรงถล่มมหาศาลนี้ไปกระแทกน้ำในอ่าว จนเกิดเป็นคลื่นยักษ์ megatsunami ที่ความสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร นี่ไม่ใช่คลื่นธรรมดา แต่เป็นคลื่นที่กวาดป่าไม้ทั้งแนวหายไปในพริบตา ต้นไม้ที่อยู่บนเขาสูงหลายร้อยเมตรถูกถอนรากถอนโคนจนโล่ง นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่านี่คือคลื่นที่สูงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึกได้ โชคดีที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอ่าวที่ค่อนข้างปิด คนเสียชีวิตมีไม่มาก แต่ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคลื่นขนาดนี้เกิดขึ้นกลางเมืองใหญ่ ผลลัพธ์จะน่ากลัวขนาดไหน อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา